สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มาพบกับสุดยอดเครื่องรางนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางที่หายากนะ น้อยพระเกจิคณาจารย์ที่จะสร้างได้สวยงาม และก็เชื่อได้ว่ามีความเข้มขลังนะครับ นี่คือกุมารทองน้องพารวยครับ กุมารทองน้องพารวย สร้างจากเนื้อดินอาถรรพ์ดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดโป่งแล้วก็ผงพรายมีตะกรุดจานมือ สร้างร้อยเก้าองค์เป็นน้องพารวยรุ่นแรก นะครับของหลวงปู่ศรีอนุตตโร วัดบ้านคำข่า จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวเลยนะครับ ที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหานั้นได้เช่าบูชา พระรุ่นนี้มีวัตถุมงคลรุ่นนี้มีรุ่นสองแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มานะครับ ถือได้ว่าได้รับความนิยมนะ เป็นกุมารทองนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านสายต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนมาเลเซียนี่ชอบมากนะครับ ออกไปอยู่ต่างประเทศก็เยอะนะครับ ท่านทำละเอียดจานมือทุกองค์ จานมือทุกองค์นะครับ จานมือด้วยหมึกทุกองค์ แล้วก็มีหมายเลขนะครับ มีหมายเลขกำกับนะ องค์นี้หมายเลขเจ็ดสามนะครับ เนี่ยพุทธคุณนั้นโชคลาภนะครับ กวักโชคกวักลาภกวักทรัพย์ดูสิครับ กวักโชคกวักลาภกวักทรัพย์นะครับ นี่ถ้าเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจชื่นชอบก็ทักกันเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ที่หัวมุมหน้าจอนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผม อันนี้เป็นฉายาท่านนะครับ อนุตตโรนะครับ ก็เป็นหมายเลขเจ็ดสิบสามนะเจ็ดสิบสามรวมกันได้สิบเลขมงคลด้วยนะครับ นี่นะนะครับ ให้น้องได้น้องไปแล้วก็ให้น้องแสดงอิทธิฤทธิ์หน่อยนะครับ เลขเจ็ดสิบสามเนี่ย <laughs> นะครับ น้องพารวยครับ เนื้อดินเจ็ดป่าช้าสวยงามมากนะครับ นี่นะครับพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ ใครจะอยากได้น้องไปอยู่ด้วยนะครับอ่า <laughs> เรียนเชิญได้เลยนะครับเนี่ยครับเป็นกุมารทองสวยงามนะ ไม่มีตำหนินะครับ สวยงามไม่มีตำหนิครับ เดิมๆจากวัดนะครับ เดิมๆจากวัดครับ สวยงามไม่มีตำหนินะครับ มีแบบลองพิมพ์ด้วยนะ มีแบบลองพิมพ์ด้วยนะครับ ลองพิมพ์จะไม่มีหมายเลข จะมีจานยันเฉยๆนะครับ จะไม่มีหมายเลขหลวงปู่ท่านจานยันเฉยๆนะครับนี่ อันนี้ไม้ชมองค์นี้นะครับ สวยงามมาก เป็นกุมารทองน้องพารวยครับ กวักโชค กวักลาภกวักทรัพย์เลขเจ็ดสามก็เลขสวยเลขมงคลนะครับ นี่ได้ไปแล้วก็ต้องลองอธิษฐานดูนะครับ นี่ครับเผื่อน้องจะให้โชคให้ลาภใน งวดถัดไปนะครับ เลขเจ็ดสามเขาว่าข้างล่างเจ็ดนะครับ <laughs> มาแรงนะครับ วันนี้ดูกันสบายๆนะครับ วันนี้นี่ครับ นี่คือกุมารทองน้องพารวยครับ ถ้าชอบนะครับทักกันเข้ามาได้ หรือใครอยากสอบถามรายละเอียดก็แอดไลน์กันก็ได้ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ